สีหน้าและรูปร่างไม่น่าใช่
เฮ้ยนายบูลลี่เราเหรอเพื่อนเราเสียใจว่ะเราจะกระโดดน้ำตายตรงนี้นายบูลลี่เรา
อย่า
อย่ามาห้าม
ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่ามาห้ามเรา
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้าม
ความรักของเราก็เหมือนลุงตู่แม้จะอยู่ยืนนานแต่ก็ไม่มั่นคงเฮ้ย7 ปีแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อไม่นานมานี้นะผม Roblox ได้มีการอัปเดตในส่วนของการเปิดไมค์ครับผม Roblox สามารถเปิดไมค์ได้แล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือเราต้อง verify อายุก่อนผมก็คืออายุต้องเกิน 13 ปีขึ้นไป แล้วก็มันให้จะสแกนหน้าแล้วก็สแกนบัตรประชาชนนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าผมกว่าจะผ่านนี้ก็คือ 20,000 คิวผู้ชมครับผมรอโคตรนาน จนในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะครับผมซึ่งผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิด Roblox เปิดไมค์มันจะยังไงครับผม แต่ว่าคลิปนี้เราอาจจะเรื่องการจีบสาวเลยนิดนึงนะผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ online dating ซึ่งมันผิดกฎนะครับผม ดังนั้นคลิปนี้เราจะแค่คุยๆหยอดๆเบาๆก็พอนะครับผมไม่อยากให้มันแบบว่าสุ่มเสี่ยงเกินไป เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับผมไป สวัสดีครับ ผมชื่ออับดุลครับผม สวัสดีครับผม
เฮ้ยทำไรอ่ะนายทำไรอ่ะ
เอาเลยนาย
อ๋อเรากำลังนายทำอะไรนะเดี๋ยวใจะเย็นก่อนนายทำอะไรของเรานายจะจับนมแล้วเหรอ
นายทำอะไร
เรากำลังคุยกับเพื่อนอยู่
นายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
เราเป็นผู้หญิง
ใครจับ
เป็นผู้หญิงครับ
ใครจับอะไรคน
เป็นแฟนกับเราเปล่า
เฮ้ย online dating จะดีเหรอ มันผิดกฎนายโดนแบนแน่เพื่อน
ไม่เป็นไรนายมันเป็นความรักของเราสองคน
<coughs> เดี๋ยวนายจะยอมโดนแบนเพื่อเราเลยเหรอ
ไม่มีใครรู้หรอกนาย
เฮ้ยไม่มีใครรู้อะไรนายนับดู 1 2 3 4 5 7 8 โตเนี่ย
ไม่มีใครได้ยิน
เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเราเพิ่งปลดแบนมานะเพื่อน เราเพิ่งปลดแบนมาเอง
จริงป้าไปทำอะไรมา
ก็นี่ไงทำตัว toxic ไงเลยโดน
เฮ้ย
นายก็
นายดูหน้าเราหน้าเราออกจะใส่ซื่อบริสุทธิ์เนี่ยนายคิดว่าเราจะไปด่าใครอย่างนั้นเหรอฮะ
นายแฮกเหรอนายบินในเกมเหรอนายทะลุลงดินเหรอ
โอ้ยเราไม่เราแฮกผลปีศาจใน Blox Fruits เว้ยเราเลยโดนแบนไงโคตรโหด
ทำงี้ได้ไง
เราไม่โหดไงเพื่อน แต่ตอนนี้เราอำลาวงการแฮกแล้วว่ะเพื่อน เราจะเป็นคนใหม่ว่ะเพื่อน อับดุลจะเป็นคนใหม่ว่ะโทษทีว่ะ
ใช่หรือเปล่าดูจากหน้าก็ไม่น่าใช่นะ
ตั้งแต่บัดนี้อับดุลจะเป็นคนใหม่จำไว้
เฮ้ย
สีหน้าและรูปร่างไม่น่าใช่
เฮ้ยนายบูลลี่เราเหรอเพื่อนเราเสียใจว่ะเราจะกระโดดน้ำตายตรงนี้นายบูลลี่เรา
อย่า
มาห้าม
ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่ามาห้ามเรา
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้าม
โอ้โหนายห้ามไปเถอะ
อย่าหยุดอย่าหยุด
ปิดฝากาวก่อนแล้วเดินไปไกลๆนะ
นายด่าแล้ววะเราเสียใจเราไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยคลินไม่ใช่คำด่าไหน
เราเสียใจแล้วเพื่อนอับดุลทำอะไรก็ผิดไปหมดทุกอย่างเลย
ไม่ใช่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
ตกปลาได้กี่ตัวเลยครับเนี่ย
ได้แต่พลาสติกครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม
ได้ครับพี่ชาย
อ๋อผมก็อยากตกปลามั่งอ่ะผมเอาเบ็ดที่ไหนอะครับผม
เรารู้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 
เฮ้ย
เลยครับ
อุ้ยขอบคุณครับผมใจดีจังเลยเธอ
ไม่เสียงเหมือนพี่ไอบาร์บี้
มึงไปแล้วไปไหนไม่แต่คนรู้จักไม่นะสวัสดีครับสุดสวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอตกปลาด้วยได้ไหมครับผม
เจอด่าหูด่า
ขอตกปลาด้วยได้ไหมครับผม
เสียงปกติไม่ได้เป็นอย่างนี้เนี่ยตีมึงทำเสียงปกติดิ
เธอหนีเราเลยเหรอเธอ
ตั้งแต่เข้าแบบนี้มาเสียงเข้มขึ้น
เธอไปเราแค่ตกปลาด้วยเฉยเธอ
นายจะแย่งปลาเรา
โอ้ยเราไม่แย่งหรอกเรามันคนใจดีนะเธอ
นายเราได้ปลา
นั่นไงเธอตัวโคตรใหญ่เลยนั่นไงเห็นไหมข้างล่างน่ะเห็นไหมตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่ใช่ปลาครับคนครับ
เอาเหรอขอโทษเพื่อน
อาจจะทำแบบนี้ไม่ได้
ใครคือไอ้นี่มันแซนไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยผมอับดุลครับผมอับดุลฮะอับดุล
เรียกชื่อคนมั่วนะเราอ่ะ
ใช่เราอับดุลครับผมครับ โปรดเรียกให้ถูกนะครับผมอับดุลเชียโบครับเรียกให้ถูกด้วยครับ
ยอดนะสุดยอด
ครับผมครับ
อับดุลเชียโบ
เฮ้ยชี้ยาโบครับผมไม่ใช่เชียฮะพูดถูกครับผม
เห็นเขาบอกว่าคนชื่ออับดุลนี่ห่ำจะน้อยๆนะ
เฮ้ยข่าวลือครับผมไม่ใช่ข่าวลือฮะนั่นแค่ข่าวลือครับผม ที่จริงคือใหญ่ฮะ
ใช่อ่ะ
อับดุล
ใช่ครับ
อับดุลห่ำน้อย
เฮ้ย
แซ่บงั้นนะคุณใส่กางเกงในรุ่นเลย
ตกปลาคนเดียวเหนื่อยไหมครับผม
อันนี้ครับ ดูคลิป icebarber อยู่ครับ
ว้าวชิบหายแล้วไงกูไปแล้วไม่รู้ไม่นะแม่งเอ้ย ไปไหนมีแต่คนรู้หมดเลย
นี่ข้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เป็นผู้หญิงค่ะนางสาวอับดุลค่ะอับดุลล่าค่ะอับดุลล่าอับดุลล่าๆโอ้เสียใจพูดกับอับดุลล่าอย่างเงี้ยเหรอเสียใจว่ะ
ไปไกลๆครับไปไกลๆโดนทำเล็กโทษที
เสียใจ
ทำไมอับดุลต้องหนีด้วยอับดุล
ผมกำลังนั่งแซดอยู่ครับผมตอนนี้ฮะโคตรแซดแล้วผมซอยแบดครับผมอยากซอยจุ
มองหน้าแมวแล้วมีกำลังใจครับ
อับดุลบลูฮาไม่เป็นไรนะ
ผมโคตรเสียใจว่ะไม่มีใครทำให้ผมอารมณ์ดีได้ตอนนี้นอกจากผู้หญิงเท่านั้นว่ะโคตรเสียใจอ่ะ
โอ้เราอยู่นี่เอง
จัดการเลย
ได้ไงเศษ
เฮ้ยขอผู้หญิงจริงได้ไหมอะครับผมไม่มีใครง้อผมได้เลยตอนนี้นอกจากผู้หญิงอะพูดเลย
เป็นอะไรครับเป็นอะไร
ไม่หันหลังมาให้เราเสียบรุน
ผมตายเลยตอนนี้ผมตายแล้วผมตอนนี้ผมตายแล้วผมตายเลยตอนนี้
แอปเปิลสื่อถึงหัวใจไปอับดุล
ผมตายแล้วฮะ
คุณ icebarber นี่คุณตัวปลอมเนี่ยผมรู้คุณ
ไม่รู้อ่ะผู้ชมก็รู้อ่ะ
ไอบาร์บี้ใช่
ครับผม
ได้ยินแล้วผมได้ยินแล้ว
เฮ้ยนาตีกันเหรอนาตีกันเหรอ
เฮ้ยคุณอย่ายุ่งดีคนกำลังจีบอยู่อ่ะ
เฮ้ยนายจีบกันเหรออ่ะได้เลยเราจะไม่บอกใครมันจะเป็นความลับระหว่างเรา
กินแล้วเหรอ
เฮ้ยคุณอย่า report ผมนะผมจะออนไลน์
ไม่มีหรอกเพื่อนเราไม่ report อยู่แล้วผมนั่งดูเนี่ย
อ๋อ
ได้เอาเลยเอาเลยเลยจีบกันเลยจีบกันเลย
report อีกรอบ
เขาจีบกันอยู่ครับอย่าไปยุ่งครับอย่าบอกใครนะเธอเขาจีบกัน
เขาห้ามจีบกันไม่ใช่หรอ
ไอ้ถ้าเกิดไม่มีใครบอกก็ไม่มีใครรู้ไง
ไม่มีใครรู้ครับ
ใช่เรารู้กันแค่นี้แหละใช่ครับถูกต้อง
ถ้าไม่
บอกใครนะ
พูดไม่พูดไม่มีใครรู้หรอกเลย
ใช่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 อย่าบอกใครนะทุกคน
โอ้โหเป็นไงคุณไอ้ดูผมคุณ
โอ้ย
จีบติดแล้ว ดูครับดู
จะ report ไปเพื่อนกูจะ report กูบอกเลยจริง
ๆเฮ้ยไม่เอา
เอ้ยถ่ายรูปมาแล้วนะโดนแน่สัตว์
ใช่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  report โดนแบนแน่สวยโดนแบนแน่ๆโดนแบนแน่ๆเลย online dating โดนแบนเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนครับเพื่อนกันเขาไม่ขี่หลังแบบนี้ครับ เพื่อนกันเขาไม่ทำอย่างนี้
นั่นแหละ
ใช่เลย
เดี๋ยวเข้า Gmail report แป๊บเดี๋ยวเจอกัน
โดนแบนแน่ๆเลยเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนใช่ใช่เลย
เป็นท่านะครับ
ช่วยผมด้วยหัวผมติดไม่เฟนใครก็ได้ช่วยด้วยหัวติดหัวติดช่วยด้วยครับช่วยด้วยอับดุลช่วยอับดุลด้วย ช่วยด้วยครับหัวติด
ผมช่วย
อะไร
นะครับ
นายชื่อหำน้อยไหมเนี่ยเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับชื่อหำน้อยครับใช่ใช่
และน้อยจริงไหมน้อยจริงไหมเพื่อน
หำใหญ่ครับแล้วในชีวิตจริงหำใหญ่ครับ
อ๋อ แต่นี่ก็คือหำน้อยใช่ไหมในเกม
เป็นไงครับ stormtrooper ผม
สุดยอดเลยเพื่อนเฮ้ย
ว้าว
เขาตัวเล็กอ่ะน่ารักมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อคนสวยค่ะ
ข้าสวยอายุกี่ขวบเนี่ยข้าสวยอายุกี่ขวบครับ ทำไมตัวเล็กจัง
2 ขวบ
เขาบอกชื่อเราเขาบอกชื่อเขามาแล้วเราต้องแนะนำเราแฟนเขามาด้วยรับไม่ได้โอ้โหแฟนเขามาด้วยแมวรับแมว
มีแฟนเหรอ
ไม่มี เดี๋ยวนะ คุณจัง
เอาอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่มีดิโอเคดูรู้ได้เลยว่าโสด
พี่ online dating อ่ะพี่โหพี่โคตรแย่
โอ้ใช่ซื้อเหลือง online dating อ่ะโดนแบนโดนแบนแบนแน่แบนแน่
online dating อ่ะ
เราจะฟ้อง GM เราบอกเลย
Freefire ไม่ โอ้โหโอ้โห
นายโดนแบนแน่เราพูดเลย
นี่ผมว่าพี่ icebarber แน่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่าใช่พี่ผมว่าใช่พี่แน่นอนผมจำเสียงพี่ได้ สวัสดีครับพี่
โหลครับพี่พูดนะครับพี่พูดหน่อยพี่พูดหน่อย
อ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับนายจำผิดแล้วเพื่อน
ไม่ต้องโกหกครับพี่ผมติดตามพี่อยู่
มันรู้
ผมก็ว่าอยู่เสียงคุ้น
นี่น้องเราคนนี้เขาบอกน้องเขาบอกว่าถ้าเกิดเธอโอเคน้องเราก็พร้อมจะ OC ว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาไม่เอาเหรอ
ไม่
กูหาเรื่องให้คนโดนแบน
ผมไม่
เจอกันหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาเรื่องเตะเลยเตะเลยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บเราไป
เปลี่ยนเป็นนูบเลยพี่นูบใจเกเรอะพี่
ตีกันเลยตีกันตีกันเลย ตีกันตีกันเอาเลย แล้วต่อยกันนอกจอเลยตีกันแล้วตีกันเซิร์ฟ Blox Fruits เลยเอาผลไม้ปีศาจตีกัน ตีกันเลย
ตัวนี้แหละ ตัวนี้เลย
กูไปก็ตีกัน ก็ชั่วเฮ้ยสวัสดีครับ ผมไม่ได้มาจีบนะแต่ว่าน่ารักจังเลยครับ
เบอร์มา
กูไปแล้วไม่รู้กูโดนแบน นี่ผมไม่ได้มาจีบนะผมแค่ชมเฉยๆนะตามมารยาท
ไหนครับ
ตกลงข้าวสุกคิดไงกับอดุลเนี่ยอะ ถ้าคิดแค่เพื่อนก็บอกแค่เพื่อนไงแค่นั้นแหละ ก็เราแบบ ก็เราแบบไม่คุยเฉยกับเพื่อนกันไงถ้าเกิดเราจีบกันก็จะโดนแบนทั้งคู่ไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราเพื่อนกันนะครับผมก็จะไม่คนดู เสียใจว่ะ เป็นแค่เพื่อนกัน แค่เพื่อนกันนะครับ ไปนั่งเสียใจหลบมุมดีกว่าแค่เพื่อน หากเราเจอกันนอก Roblox อะไรคงจะดีกว่านี้ ไม่นะ ไม่ข้าวสุกมานี่ก่อนข้าวสุกครับข้าวสุกมานี่หน่อยครับผม มานี่หน่อยครับ ข้าวสุกมานี่หน่อยมานี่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  มานี่มานี่มา มานี่มานี่ มานี่มา ข้าวสุกมานี่
เรียกเหมือนหมาเลย
ไหนข้าวสุกมาเราจะไปแล้วบอกฝันดีหน่อยดิข้าวสุก
จะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับจะไปแล้ว เส้นทางของนักรักก็จบแค่นี้แหละ ก็ต้องไปแล้ว
โอเคบ๊ายบายฝันดีฮะ
เฮ้ยบอกฝันดีหน่อยฝันดีแบบของหวาน ของหวานหน่อยหวานแบบเพื่อนอ่ะแบบเพื่อนบอกเพื่อนอ่ะ แบบเราแบบฝันดีแล้วคิดถึงข้าวสุกเพื่อนรักอ่ะ
โอ้
คิดถึงแน่ๆอะไรเงี้ยได้ปะ
ทำไม่ได้
เฮ้ยก็เพื่อนกันไงก็บอกฝันดีเฉยๆฝันดีนะคะอับดุลคนหล่อเงี้ยได้ไหม ฝันดีนะคะพี่อับดุลสุดหล่อเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยได้ไหม เพื่อนกันเฉยๆไงก็ไม่อะไรได้ไหม
ให้น้องคนนี้เขาบอก
โอ้ไม่เอาอ่ะผู้ชายพูดอ่ะมันไม่ฝันดีฝันร้ายอ่ะ ต้องเอาผู้หญิงอ่ะ ต้องเข้าสุกแหละ ได้ไหม ฝันดีนะคะอับดุลสุดหล่อได้ไหม
ฝันดีนะครับอับดุลสุดหล่อ
อย่างเงี้ยหน่อยให้ฝันหวานหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บได้ไหมเพื่อนรัก
ไม่ได้
โอเค โอเคครับ ก็ถือว่าเราไม่ได้จีบกันนะ เราเป็นแค่เพื่อนกันใช่ไหม
โอเคเข้าใจแล้ว แบบ
โอเคนะ เพื่อนกันนะ
แบบเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน
ใช่เพื่อนกันนะ ไม่ได้จีบกัน พรุ่งนี้เราโดนแบนแน่เลยว่ะ เราสองคน จริง
ๆ ใจเย็นนะ
เราไม่ได้จีบกันนี่ โอเคบ๊ายบายครับ ทุกคน
ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในส่วนของการเปิดไมค์ใน Roblox นะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเข้าไปจริงเนี่ยผมไปเจอคนเปิดไมค์ด่ากันเยอะมากเลยผู้ชมครับผมและที่สำคัญเลยก็คือคนจีบกันแบบไม่กลัวกฎกันเลยนะครับผมอันนี้ผมกะจะมาแค่พูดคุยหยอดเบาๆเล็กน้อยเฉยๆพอพิธีนะครับผมเราอาจจะไม่แบบลุกล้ำจนเกินไปเน้นคุยแบบมิตรภาพมากกว่าผมเพราะว่า <laughs> ไม่อยากโดนแบนนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆจากคลิปก่อนมากครับผมที่บอกว่าพี่ครับผมมันจีบสาวไม่ได้นะ Roblox อะไรพวกนี้นะครับผมอาจจะโดนแบนเรื่อง online dating ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขอบเขตมันจะเยอะสักแค่ไหนครับผมอ่ะขอบคุณน้องๆที่แนะนำเข้ามานะผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมบ๊ายบายฮะ